ครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วเช่นเคยนะครับ กับช่อง moln สองพันสาม นะครับผม สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามีพระเครื่องมาให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกแล้วเช่นเคยครับ ซึ่งเป็นพระที่มีความสวยงามและก็มีประวัตินะครับ การสร้างที่ชัดเจนนะครับ นั่นก็คือ รูปหล่อหลวงพ่อโอนแห่งวัดโคกเดื่อ จังหวัดนครสวรรค์นั่นเองครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเผยแผ่บารมีของหลวงพ่อโอนแห่งวัดโคกเดื่อกันครับ โดยที่วันนี้นะครับเราได้นำพระเครื่องนะครับของหลวงพ่อโอนรุ่นรูปหล่อปั้มรุ่นแรกนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยหกนะครับ หรือที่เขาได้เรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่า รูปหล่อหัวไม่ขีดปีพศสองพันห้าร้อยหกนั่นเองครับ หลวงพ่อโอนนะครับ หรือพระครูนิมิตพุทธิสารโอนทีตะปัญโยนะครับ ครับประวัติของหลวงพ่อโอนแห่งวัดโคกเดื่อ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ หลวงพ่อโอนท่านเกิดในปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ที่บ้านโคกเดื่อ อำเภอไพศาลี จังหวัดนครสวรรค์ครับ โดยมีโยมบิดาชื่อนายจันทร์ โยมมารดาชื่อนางจัด เป็นชาวนามาแต่บุรุษครับ หลวงพ่อโอนท่านได้มีโอกาสเข้าอุปสมบทเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ที่วัดโคกเดื่อ โดยมีพระครูนิวาสธรรมขันธ์หรือหลวงพ่อเดิมเป็นพระอุปนา พระครูใบศรีกาโหมด วัดโคกเดื่อเป็นพระกรรมวาจาจารย์ครับ และพระอธิการล่างวัดโคกมะขวิดเป็นพระอนุสาวนาจารย์ในสมัยนั้นครับ หลวงพ่อโอนนะครับ แห่งวัดโคกเดื่อนะครับ ได้ศึกษาวิชาอาคมนะครับ กับหลวงพ่อเดิม แห่งวัดหนองโพนะครับ ที่เป็นพระอุปนาของท่านนะครับ ในการฝึกฝนขัดเกลาคำสอนและวิชาอาคมต่างๆครับ ซึ่งหลวงพ่อโอนแห่งวัดโคกเดื่อนะครับ ได้สร้างวัตถุมงคลมากมายเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งพระที่เรานั้นได้นำมาวันนี้ก็คือ พระของหลวงพ่อโอนก็คือรูปหล่อหัวไม่ขีดปีพศ สองพันห้าร้อยหก นะครับ ที่มีลักษณะเหมือนกับของหลวงพ่อเดิมแห่งวัดหนองโพครับ ซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าองค์นี้นะครับ สภาพของรูปหล่อนะครับ เห็นไหมครับว่ามีกระไหล่ ทองนะครับ หรือว่าน้ำทองนะครับเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ด้านหน้านะครับจะเห็นลวดลายคมชัดชัดเจนนะครับ เราจะเขียนว่าหลวงพ่อโอนนะครับ เป็นหลวงพ่อโอนนั่งขัดสมาธินะครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับ นี่ครับ ด้านหลังขององค์พระของท่านนะครับ ก็จะเห็นรายละเอียดชัดเจนนะครับ ความชัดเจนของการปั๊มนะครับ แล้วก็ลักษณะนะครับ ธรรมชาติของพระเครื่องนะครับ ที่ได้นำมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันในวันนี้นะครับ ซึ่งองค์นี้ผมได้ห้อยและแขวนไว้นะครับ ติดตัวไว้ตลอดนะครับ แล้วก็เป็นพระเครื่องนะครับที่ อยากจะนำมาเผยแผ่บารมีของหลวงพ่อโอนแห่งวัดโคกเดื่อให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังกันครับ โดยพระรุ่นนี้ของหลวงพ่อโอนแห่งวัดโคกเดื่อนะครับ ก็มีจำนวนการจัดสร้างที่ไม่มากนะครับ แล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ซึ่งใต้ฐานนะครับ ก็จะมีรอยจานของหลวงพ่อนะครับ ซึ่งบอกได้เลยคำเดียวว่าพระรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นที่ศักดิ์สิทธิ์มากครับ
ซึ่งท่านนะครับได้ทำคุณงามความดีให้กับ วัดโคกเดื่อนะครับ จนกระทั่ง มาถึงในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับ ในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ท่านก็ได้มรณภาพลงนะครับ ด้วยสิริอายุ
แปดสิบสอง ปีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ วันนี้เราได้ประวัติของหลวงพ่อโอน แล้วก็ รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นที่น่าเช่าหา น่าเก็บมากๆอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ของหลวงพ่อโอนนะครับ เพราะว่ามีพิธีและการเสกที่ชัดเจนนะครับ แต่ก็ยังเป็น หนึ่งในพระเกจิอาจารย์นะครับ ที่ได้เรียนวิชาอาคมจากหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพด้วยนะครับ วันนี้ได้นำรุ่นหัวไม้ขีดหรือว่ารูปหล่อหัวไม้ขีด ปีพศ สองพันห้าร้อยหก มาให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันนะครับ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปต่อไปในอนาคตนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมนำพระรุ่นไหน หรืออยากให้ผมนำพระรุ่นอะไรอีก หรือพระองค์ไหนอีกสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ